<laughs> เอา เอา โอ้โย อร่อย
อร่อยมาก
ทำไมหนูนึกถึงกำไรก่อนผู้จัดการอ่ะลืมพกของผู้จัดการเมื่อวานเขา
ส้มตำกรอบอร่อยมากค่ะ กรอบ
มา
กินปลาร้าไหม
นี่ เขาไม่เขา
หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวนี้พี่หลันก็กินแล้วนะ
ทานเดี๋ยวนี้เขาทานเป็น เฮ้ย ของเขาทานช้าเขาทานบ่ายสองหน่อยตำของเขาไปก่อน
หน่อยของเขาใส่อะไรอ่ะ ของกำไรเอาชามเข้ามาใส่ใช่ไหม
ตำให้พวกเขาทานก่อนพี่เขาทานช้า
เออ
เออ
ให้คนพัก ตรงเวลาก่อน
เพราะว่าเขาเพิ่งทาน
โอ้ยโยใส่ไหนคะใส่ถาดนี่ไหมคะ
ใส่จานเขา
ไหนจานไหนอะอ๋อนี่ทำให้กำไรเหรอ
จานรปภ
อร่อย
กำไรก็กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
กินเผ็ด
คุณขาลืมผัก
เอา
กินแล้วอร่อย
รวมมาหมดเลยว่าได้
นี่ถ่าย
อ๋อ
กี่วัน
อ๋อถ่ายนี่ไงถ่ายละ
ส้มตำอร่อยอ่ะ
พอรู้ว่าไม่มีคนทำงานขายหนูจะกลับแล้วนะแม่อ้าว
กรอบ กรอบอร่อยมาก
โอ้ยตำถาดเลยตำถาดเลยโอ้โหปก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 
อ๋อคือปีหนึ่งเรามีสิทธิ์อยู่ได้7
จริงๆอะ
7 วันแค่นั้น
วัน
จริงๆอะหน่อยหน้าเอาสิทธิ์มาขายติ๊กแล้วก็ทำงานแทน
เอาขายพี่หน่อยนะเดือนตุลาเนี่ยกลับบ้านบุญกฐินเนี่ย
หนูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพวกเนี้ยหนูก็ไม่
อืม
ไม่ใช่
หนูไม่ซีเรียสเลยนะพี่
ไหนดูดิชิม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 
เขาไม่อยากโดนหักเงินไงเอามาจ่ายพนักงานดีกว่าจริงไหมติ๊ก
พี่ มาดมาแล้ว
มาเร็ว
อ่ะ
ของกับของคนนี่
ขืน ไก่
ยังไม่กรอบ
โอ้ยผักบางหมดเลย
พี่มาดกินน้ำหรือยัง
นี่ของเล็กเอง
อุ้ยขออภัยค่ะพี่เล็ก
พี่มาดมายืนกินไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยเพราะว่ากลัวมันจะกรอบ
กว่ามันจะสุกเนาะ
ใช่
มามากิน
เนี่ยพี่มาดจานหน่อยวางไว้ให้ไป
นี่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ยำ
ได้ไหมคะ
พี่มาดช้อนส้อม
โป๊กโป๊กโป๊ก
ลองชิมน้ำดู โทษนะคะอร่อย
โอ้ย มันจะออกหวานหน่อยมันจะเอาอร่อยกว่ามะนาวโซดามะนาวเหลือง
อืม
เพราะว่าโซดามะนาวเหลืองหนูไม่ชอบ
เนาะ อันนี้แบบใหม่เนาะ
กินแล้วสีเหลืองก็ชอบ
นี่ออกรสน้ำแดงหน่อย
แดงมะนาวใช่ไหม แดงโซดามะนาว
อันนี้แซ่บกว่าเนาะ
ค่ะ
นัวนัวปลาร้า
แซ่บเลยใช่ไหม
พี่มากินไปด้วยทอดไปด้วยนั่นไปออนช่วงบ่ายก็ได้
อย่างนี้ป่านนี้หลับแล้วเนี่ย
ไม่หลับค่ะ
รอใช่ไหมคะ
จีบสาวในโซเชียลอยู่
ไอ้ยา
พี่ดูดิไม่เชื่อหนู
อันนี้ แดงมะนาวโซดา
ใช่ พี่ว่าอร่อยกว่ามั้ง มันจะออกน้ำแดง
นี่ค่ะทุกคนรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อย
ใช่ผักอร่อย
แต่เขาก็คล้ายคลึงกันทุกตัวเนาะ
ยำกันกินกันเลย
อุ้ย กระโดดจัง
ปัดมาเอาไปให้ผู้จัดการปัดนะเดี๋ยวตามส้มตำให้
อันนี้ตำใช่ไหม
ไปไหน
เอาน้ำปลาร้า
นี่เขาเปิดประตูมาแล้ว
มีแค่นี้เหรอ เอายะแล้วมันจะพอเหรอนั่นน่ะ
เออพอเหรอเดี๋ยวเขาเบื่อกันแล้ว
โอ้พอ
ฮะ
พอค่ะพอ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่แค่ไหนอย่าดูถูกมันนะน้ำปลาร้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยว่าน้อยใช่ไหม
เข้มข้นนะ
อย่าดูถูกมันนะ
มันเข้มข้นมากเลยนะ
เดี๋ยวดูถูกว่าน้อยใช่ไหม
น้องที่นอนเหรอ
กินเลยค่ะหอม
ค่ะ
นอนหลับเปล่าแค่นี้จ้ะเอาไก่ไปกินก่อนเดี๋ยวเขาหิว
ไม่หลับค่ะ ไม่หิวหรอก
ก็รอกิน พี่เล็กบอกกิจว่ากิจเดี๋ยวมากินส้มตำกันนะ
อืม มามามาเด้อมาเด้อ
ฮะ
ต้องเลือกอันนี้นะ เอาคุณเลย
มาค่ะ
หาที่ลงค่ะ
หาที่ลงค่ะ
มาแล้วยืนกิน
ใครไม่มีซ่อมตรงนี้มีนะคะ
มาเร็วยำวุ้นเส้น แม่ครัวมากินเร็ว
อ๋อของหน่อยไม่มีเบคอน
คือทูน่าใช่ไหม
มีปลาไอ้นี่ค่ะแซลมอน
นี่ อ๋อปลาแซลมอน
ค่ะ
โอ้ นี่ค่ะ ท้องไม่ใช่พุงท้องปลา
ท้องปลาท้องปลา
ท้องปลาแซลมอน
ค่ะ
โอ้